แม่เวียร์ลงเอง เผยโฉมชัดๆ สาวสวยหวานใจลูกชาย ภาพนี้แหละที่รอคอย หลังจากที่มีข่าวว่าพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้เริ่มต้นปลูกต้นรักต้นใหม่กับสาวสวยนอกวงการ และมีภาพไปไหนมาไหนด้วยกันออกมา แต่ก็ยังไม่ค่อยได้เห็นภาพความหวานของทั้งคู่สักเท่าไหร่ แต่ล่าสุดในอินสตาแกรมซึ่งเป็นของคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ก็ได้ออกมาเผยภาพที่หลายคนรอคอยกับภาพเปิดเผยโฉมหน้าหวานใจคนสวยของลูกชายให้ชมกันแบบชัดๆ ขณะที่ไปเที่ยวด้วยกันงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมาก โดยคุณแม่ยังได้โพสต์แคปชั่นไว้ด้วยว่า Love you all เล่นเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์และแห่คอมเมนต์กันสนั่น ชมว่าแฟนสาวของหนุ่มเวียร์นั้นน่ารักมาก ครอบครัวอบอุ่นสุดๆ บ้างก็บอกว่าอยากเห็นข่าวดีของหนุ่มเวียร์เร็วๆแล้ว เรียกว่ารูปนี้คุณแม่จัดให้เป็นการเปิดตัวว่าที่ลูกสะใภ้อย่างเป็นทางการที่ถูกใจแฟนคลับมากจริงๆ และนี่คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาให้รับชมกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ